สวัสดีครับ พบกับผมมันพินและ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตอนนี้ก็รีวิวอาหารคนเดินทางสำหรับ คนเดินทางครับ เช่นเคย ตอนนี้ในร้านพวกสะดวกซื้อนะครับ อย่างนี้เป็นร้านของ Family Mart นะครับ ก็ซื้อเนี่ยครับข้าวเหนียวคีนัวหมูหมักงา ผมก็งงว่าไอ้คีนัวนี่มันคืออะไรนะครับ เอ่อ มัน เป็นเม็ดดำๆอยู่กับข้าวนะ เป็นก็บอกเม็ดคีนัว ก็ประมาณ งาม่อนนะผมผมเข้าใจว่าเป็นนางงาม่อนนะ ไม่รู้จะ น่าจะเป็นงาม่อนนะครับ ดำๆอ่ะเป็น งาชนิดหนึ่งทางเหนือ แต่ต้นมันไม่เหมือนงาทั่วไปนะครับ มาต่อกันครับ ผมใส่เสียงใหม่นะครับ ไปค้นอินเทอร์เน็ตมานะครับ ไอ้ที่ดำๆอยู่กับข้าวเหนียวเนี่ย ก็คือไอ้ กีนัวเขาเรียกกีนัว หรือว่าคีนัวนะฮะ เป็นเม็ดมาจากทางเปรูนะครับ เปรูจากอเมริกาใต้อะ ทวีปอเมริกาใต้จากเปรู โคลอมเบียแถวภูเขาแอนดิสนะครับ ก็ แปลกดีครับ รสชาติก็เหมือนกรุบๆมันๆนิดๆนึง แต่ว่าเขาคงใส่น้อยอ่ะ มัน เลยยังไม่ รู้สึกว่าเต็มรสอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ แปลกดีครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นงาม่อนหรือว่างาขี้ม่อนที่ทางเหนือเขาใช้กัน นะครับ อย่างนั้นก็จะมันรสชาติมันๆเลยนะครับ แต่อันนี้ แปลกออกมานะครับ น่าสนใจนะ แล้วก็กินกับ หมูแดดเดียวนะครับ ใส่งา ก็เป็น อีกอาหารอย่างหนึ่ง แต่ว่า ข้าวเหนียวค่อนข้างจะ แน่นไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ตัวผมตั้งทิ้งไว้ด้วยไม่ได้กินทันที แต่ว่าเนื้อค่อนข้างแน่นนะ ถ้าเกิดใครชอบกินข้าวเหนียว แน่นๆนะครับ ก็ อันนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะชอบกินแบบข้าวเหนียวร่วนๆมากกว่า แต่ว่าอันนี้ก็ลำบากครับสำหรับคนที่เขาทำอาหารสำเร็จรูปอย่างนี้ เพราะว่า ไอ้พวกนี้มันจะต้องไปโดน ไอ้น้ำอีกทีนะครับ เวลาที่อุ่นอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการแฉะเรื่องการแน่นเนี่ย มันค่อนข้างจะทำยากครับสำหรับ กับทำยากครับสำหรับ ข้าวเหนียวนะครับนะแล้วก็เป็นอาหารไมโครเวฟแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ซื้อที่ร้าน แฟมิลี่มาร์ท นะครับ ข้าวเหนียวคีนัวหมูหมักงา งงจริงๆครับ ผมซื้อเพราะว่าสะดุดชื่อเนี่ย แล้วก็เอามาค้นดูครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ